สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งประถมและมัธยม ท่านรองตลอดจนเจ้าหน้าที่ในสำนักงานนะคะ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนครู นักเรียนและผู้ปกครองที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรานัดหมายกันทุกพุธนะคะ พุธเช้าข่าวสพฐนะคะ ก็เพื่อพบปะพูดคุยในประเด็นต่างๆ หรือปัญหาข้อหารือต่างๆ หรือช่องทางที่จะร่วมกันพัฒนาศึกษาร่วมกันนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์เราก็จะมาพบกันในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ดิฉันก็มีประเด็นที่จะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ แต่ก่อนอื่นก็คืออยากจะแจ้งบอกว่าขณะนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ เพื่อนครูทุกๆคนนะคะที่อยู่พื้นที่ก็ดูแลสุขภาพด้วย เพื่อเป็นกำลังสำคัญของเราร่วมกันผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ให้ได้นะคะ ส่วนเรื่องของสถิติของการเปิดเรียนก็เช่นกันนะคะ ขณะนี้เนี่ยจากยอดการที่ได้รับรายงานจากของทางสบคของสพฐนะคะ ก็รับทราบมาเลยว่าจากโรงเรียนทั้งหมด สองหมื่นเก้าพัน กว่าโรงเรียนทั่วประเทศนะคะ ก็มีการเปิดออนไซต์ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้า โรงนะคะ ซึ่งถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ห้าสิบแปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่สำคัญของการเปิดเรียนออนไซต์ต้องให้มีการเรียนอย่างปลอดภัย และก็ขาดไม่ได้เลยคือมาตรการที่จะเกิดขึ้นที่โรงเรียน เพื่อให้สถานศึกษาปลอดภัย อันนั้นก็คือมาตรการ หก หก เจ็ด ค่ะ ที่เราเรียกว่ามาตรการ หก ก็คือมาตรการหลักนะคะ แล้วก็มาตรการเสริมรวมทั้งมาตรการเข้ม ซึ่งทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ และก็เป็นเรื่องที่ปฏิบัติกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังเพียงแต่ขอเน้นย้ำว่าการ์ดอย่าตกนะคะ แล้วก็เมื่อมีเหตุใดๆเกิดขึ้นที่โรงเรียน อยากให้ทุกท่านใช้แผนเผชิญเหตุที่ทุกท่านมีรองรับไว้แล้วที่โรงเรียนรวมทั้งทุกท่านยังมีโรงพยาบาลคู่ที่สามารถดูแล ซึ่งทางส่วนกลางโดยที่ตัวของสพฐเอง ไม่ว่าจะเป็นท่านเลขาธิการนะคะ ท่านอัมพรพินาสา แล้วก็รวมทั้งผู้บริหารระดับสูงของสพฐซึ่งเน้นย้ำมากมายเลยในเรื่องของคู่มือในการปฏิบัติลงสู่มาตรการโดยมีท่านเทิดชาตินะคะ ซึ่งดูแลเรื่องนี้อยู่นะคะ แล้วก็เราได้รับความกรุณาเน้นย้ำเสมอจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านตรีนุชเทียงทอง ที่มีมาตรการของความปลอดภัยเพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มที่เต็มกำลังและเติมสิ่งที่เราเรียกว่า learning loss และ learning gap นะคะ สิ่งที่สำคัญที่ทางท่านเลขาธิการกพฐท่านอัมพรพินาสา เน้นย้ำเสมอก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ในช่วงนี้ที่ผ่านมาให้เน้นกิจกรรมเป็น Active Learning และดูสุขภาพของนักเรียนเป็นหลักในเรื่องของเรียนออนไลน์อย่างไรที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มที่นะคะผนวกกับสิ่งที่เป็นทักษะชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะก็มีข่าวออกมามากมายที่ท่านให้สัมภาษณ์เน้นย้ำว่าคุณภาพยังเกิดอยู่แต่ทำอย่างไรให้เรียนโดยมีการเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมนั่นคือเกิดทักษะชีวิตณปัจจุบันตรงจุดนี้เน้นกิจกรรมมากขึ้นนะคะช่วงที่ผ่านมายังมีการดำเนินการโครงการพัฒนาหลักสูตรและเทคนิคกระบวนการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างพลเมืองเด็กและเยาวชนวิถีใหม่ Civic Education นะคะซึ่งมีหน่วยงานที่เรามาร่วมกันคือทั้งกกต.และวุฒิสมาชิกนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าสิ่งที่สำคัญคือเรากำลังต้องการที่จะให้รู้ว่าเด็กมีสิทธิและหน้าที่ดำเนินการอย่างไรและมีการสอดแทรกเข้าไปเพื่อให้เป็นวิถีชีวิตที่ถูกต้องในการจัดการเรียนรู้โดยมีการเน้นคือไม่ให้เกิดภาระกับทั้งคุณครูและนักเรียนค่ะส่วนเรื่องอื่นๆนะคะที่ยังมีอีกก็คือที่อยากจะนำเรียนท่านไปให้ทราบก็คือขณะนี้ท่านเลขาธิการกพฐท่านก็ส่งกำลังใจไปยังโรงเรียนบ้านโคกทรายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะสังกัดสพปตรังเขตหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากฝายบนภูเขาพังนะคะทำให้อาคารเรียนอาคารพิเศษและสิ่งก่อสร้างอื่นๆได้รับความเสียหายส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนจากการที่โรงเรียนได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายก็พบว่ามีบ้านเรือนของนักเรียนได้รับความเสียหายจำนวน สี่สิบ หลังคาเรือนนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนก็ยังได้ดำเนินการในเรื่องของเอ่อช่วยเหลือและยังตั้งศูนย์ที่เราเรียกว่าเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากและเพื่อใช้เป็นศูนย์พักนอนชั่วคราวให้แก่นักเรียนนะคะผู้ปกครองและชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชนพร้อมทั้งเปิดรับบริจาคเงินเสื้อผ้ารวมทั้งข้าวของเครื่องใช้สำหรับผู้ประสบภัยโดยสพฐจะประสานข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเร่งช่วยเหลือโรงเรียนและเด็กนักเรียนที่รับผลกระทบต่อไปค่ะแต่อย่างไรก็ตามหน่วยในพื้นที่ทั้งสังกัดสพปตรังเขตหนึ่งก็ทั้งผู้บริหารทั้งผอ.โรงเรียนผอ.เขตพื้นที่รองผอ.เขตได้มีการไปเยี่ยมเยียนและดำเนินการมอบปัจจัยต่างๆให้กับทางโรงเรียนและครอบครัวของนักเรียนในเบื้องต้นแล้วนะคะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ โดยฉันเองได้ออกมาเยี่ยมพื้นที่นะคะซึ่งขณะนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบ่อพลอยนะคะอนุบาลบ่อพลอยถือว่าเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาซึ่งถือได้ว่าจะเป็นโรงเรียนคุณภาพที่เป็นต้นแบบของประเทศได้วันนี้ที่เราพบกันเราจะเห็นเลยว่าเราได้เข้าไปที่ห้อง เรียนของนักเรียน แล้วก็ได้มีการถามนักเรียน สิ่งที่ตัวดิฉันรู้สึกภูมิใจมากก็คือนักเรียนตั้งใจในการตอบมาก และทุกคนมีส่วนร่วมทั้งๆที่ยังเป็นเด็กเล็กอยู่นะคะ ตอบเสียงดังฟังชัด แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับความรู้ที่อยู่ในห้องเรียนไปสู่ความรู้ที่อยู่ชุมชนได้ สามารถคิดวิเคราะห์ได้ว่าคำที่นักเรียนเรียนแม่กฎออกมาแล้วเนี่ยจะไปอยู่ตรงจุดไหน เชื่อมโยงเป็นประโยคได้ จึงอยากจะนำเรียนให้ทุกท่านทราบว่าโรงเรียนนี้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา และพร้อมต่อยอดตรงจุดนี้ คิดว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่สร้างชื่อเสียง และสร้างเด็กที่พัฒนาได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะคะ ส่วนห้องที่ถัดไปที่ตัวฉันนั่งอยู่ตรงนี้กำลังมีการประชุมกันเพื่อที่จะดูว่าสิ่งที่มีตามนโยบายในการตั้งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน คุณภาพระดับประถมศึกษา ยังต้องการที่จะดำเนินการอย่างไรแล้วให้เป็นคุณภาพอย่างแท้จริง ลงสู่นักเรียนและให้ชุมชนณตรงนี้ได้ยอมรับนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะได้ไปฟังรายละเอียดตรงจุดนั้นนะคะ เพราะว่าให้เวลาเขาประมาณ ยี่สิบ นาทีในการที่จะมารายงานให้ทราบว่าอัตลักษณ์ของโรงเรียนนี้ที่จะทำให้เกิดโรงเรียนคุณภาพที่เป็นต้นแบบจะมีอะไรบ้าง จากที่สรุปคร่าวๆได้คืออันที่หนึ่งคือจะสร้างเด็กปฐมวัยที่พัฒนาการเต็มที่เต็มกำลังและเป็นจุดเริ่มที่ดีสำหรับที่จะโตขึ้นไปในระดับชั้นต่อต่อไปให้ง่ายต่อการอบรมและพัฒนา ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดประตูในการจัดประสบการณ์ที่ก่อให้เกิดคุณภาพในการสร้างเยาวชนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งสามารถที่จะเป็น เยาวชนที่ดีของ ทุกๆที่ตัวอย่างของชุมชนนี้ก่อนนะคะ แล้วทุกๆท่านจะได้เห็นรายละเอียดว่าโรงเรียนนี้มีดีอะไรนะคะ สิ่งที่กำลังพูดถึงกันอยู่คือ โรงเรียนนี้ท่านผอ.โรงเรียนเน้นย้ำว่าอยากได้ครูต่างชาติ อยากสอนภาษาที่เข้มแข็งตั้งแต่เด็ก อยากให้เด็กได้มีพัฒนาการ โรงเรียนนี้ใช้ อี เอฟ นะคะ ในการดำเนินการของเด็กปฐมวัย ซึ่งก็ถือว่ามีความตั้งใจและมีครูปฐมวัยอยู่ที่โรงเรียนนี้ด้วย แต่ก็ยังอยากมีเป้าหมายในการที่จะขยายจากเดิมขณะนี้มีเด็กปฐมวัยอยู่หกห้อง จะเพิ่มไปเป็นสิบห้องภายในสามปี แล้วก็จะได้โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาจริงๆค่ะ ส่วน ในวันนี้นะคะ ในเรื่องของการสื่อสารทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวสพฐทุกท่านนะคะ วันนี้ตัวดิฉันเองคงจะสื่อสารเพียงเท่านี้ ดิฉันขอเป็นกำลังใจและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมมือร่วมใจในการทำงานครั้งนี้ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและเราจะผ่านโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูเขาสอนสนุกมากค่ะดีมาก แล้วก็เรื่องการทำอาหารครูเขาได้สอนเป็นเป็นไฟรายส้มตำสอนแบบไม่ดุใจดีมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากๆค่ะ
มาโรงเรียนอนุบาลบ่อพลอยหนูรู้สึกสนุกและมีความสุขมากๆค่ะ คุณครูสอนให้หนูได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างค่ะ เช่น การทำอาหารยังมีงานประดิษฐ์การเย็บผ้าต่างๆ มากมายเลยค่ะ
ทางโรงเรียนจะมีการจัดการเรียนการสอนแบบสองอย่างค่ะ คือทำใบงานอย่างที่หนึ่งกับการเรียนออนไลน์อย่างที่สอง เพื่อนที่ยังไม่ยังไม่ได้เรียนออนไลน์ก็จะทำใบงานค่ะ